สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้เจอกันอีกครับผมวันนี้จะพา ทุกท่านมาใส่ไกกล่องของเราครับผมทดลองใส่ให้ FC ทุกท่านดูนะครับผมครับ ไกกล่อง ครับผมเป็นแบบสแตนเลสนะครับแล้วก็ เป็นแบบเหล็กนะครับผมจะใส่ให้ดูนะครับผม ครับ สำหรับ ลูกค้าที่ซื้อไกไปนะครับจะทำปืนเนาะ ครับ ก็ ให้ท่านวัดจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ลงมา ถึงตรงนี้ก็ ประมาณ5เซนครับผมถ้าท่านจะทำแบบยาวแบบทีเดียวเลยก็ได้ครับผม ถ้าทำแบบต่อก็ให้วัดจากนี้ลงมานี้ ก็ประมาณ5เซนครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งก็ให้ เอาแบบนี้มาทาบดูครับผม ว่าจะอยู่ประมาณไหนเนาะครับทาบดูจากหลังไกนะครับตรงที่เราจะยึดนะครับ ว่าพอประมาณไหนนะครับผมครับ สำหรับร่องตรงนี้นะครับผม ก็จะประมาณ6เซน2มิล3มิลประมาณนี้ครับผมความยาวจากตรงนี้นะครับ ความกว้าง ตรงนี้ ก็ ทำเจาะไว้ประมาณสัก12มิลครับผมครับมันจะได้ ไม่ฟิตมากก็จะได้ใส่ง่ายๆครับผมเนี่ยครับ ครับเนี่ยพอดีครับผม ครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็เจาะ รูฝังทั้งสองสามรูนะครับ เหมือนกันครับแบบเหล็กก็มันจะเป็นขนาดเดียวกันนะครับผมก็ เหมือนกันครับผมถ้าจะ วัดแบบนี้เลยก็ได้ครับ มาทาบวัดครับ ก็จะรู้ว่าประมาณไหนนะครับ ถ้าวัดก็ ลงมาจากหลัง รางปืนเราเนี่ยครับลงมาจากถึงตรงนี้ก็ประมาณ5เซนนะครับผม ก็แล้วแต่ครับ5เซน นิดๆ ครับผม ก็จะเห็นว่ามีรูนิดนึงนะครับตรงนี้ จะให้มันเข้าง่ายๆนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ขัน ทำให้ดูก็จะขันสักตัวเดียวก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะ ใส่ลูกดอกให้ดูครับผม โอเค ครับ ครับ ครับถีบลูกดอกดีมากครับผม ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวลองดูตัวสแตนเลสครับผม ฟิตนิดนึงนะครับ โอเคเป็นตัวสแตนเลสนะครับ ครับผม เดี๋ยวใส่ลูกให้ดูครับ ลูกที่ผมใส่เป็นลูกดอก4 มิลนะครับผม ยาว35 สมอนะครับ ครับผม ครับสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับผมลูกดอกก็มีพร้อมครับผม ครับมีไกมีลูกดอกครับ โอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชมนะครับผม ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ